ต่อใครที่เดินจับมือเกี่ยวกัน เห็นเขาเหล่านั้นก็นึกอิจฉาในใจ ทำไมไม่เป็นไม่มีอย่างเขา คิดแล้วมันก็เศร้าใจ มาพร้อมกัน มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังกับใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกัน พร้อมกันไม่มีใครเลย จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉัน ที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน พร้อมกันได้ไหมอ่ะ มา จะมีกี่คนที่เขา จะมีกี่คนที่เขาจะมองอย่างนั้น จะมีสักวันบ้างไหมที่ฝัน ฝันเป็นจริง จะมีกี่คนที่เขาจะรัก ที่ฉันเป็นในทุกสิ่ง มาพร้อมกัน มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังกับใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกัน พร้อมกัน ไม่มีใครเลย จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉัน ที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน มองเห็นความสำคัญ จับมือกอดฉันด้วยความเต็มใจ จะยอมให้ทุกทุกสิ่งที่ตัวฉันมี จะไม่ทำให้เขาผิดหวังเลยสักครั้ง พร้อมกัน แม้จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน จะมีกี่คนที่เขาจะมองอย่างนั้น จะมีสักวันบ้างไหมที่ฝันเป็นจริง จะมีกี่คนที่เขาจะรักที่ฉันเป็นในทุกสิ่ง